สวัสดีค่ะ Welcome to ครูณิชา Academy มาแล้วนะคะวันนี้ How are you everyone? คืนวันเสาร์ใช่ไหม วันนี้ครูณิชามาทักทายนะคะ แล้วก็จะมาเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะเกี่ยวกับวัฒนธรรมของคนอเมริกันนะคะ ซึ่งครูบอกเลยว่าการที่เราจะเก่งภาษาอังกฤษได้นะ เราจะต้องเรียนรู้วัฒนธรรมของเขาด้วยนะคะ แล้ววัฒนธรรมในวันนี้นะก็คือเป็นสิ่งที่ครูจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งครูณิชาไปงานงานหนึ่งมานะคะ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเราอยากจะเก่งภาษาอังกฤษ หรือว่าอยากจะเก่งภาษาของประเทศนั้นๆนะคะ เราจะต้องอะไร เราจะต้องเรียนรู้วัฒนธรรมด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะเข้าใจเขาเนาะ ซึ่งวันนี้ครูณิชามีคำศัพท์หนึ่งคำนะคะ ที่จะมาสอนเพื่อนๆนะคะ ซึ่งก็คือคำว่า shower นะคะคำว่า shower เนี่ยไม่ได้แปลว่าอาบน้ำเออ เอ๊ะ shower อะไรไม่ได้แปลว่าอาบน้ำไม่ได้แปลว่าฝนตกนะคะ shower มีใครรู้บ้างว่า shower แปลว่าอะไรนะคะ วัฒนธรรมของสหรัฐอเมริกานะคะ เขาจะมีเวลาที่มีคนที่กำลังจะแต่งงานนะคะ หรือว่ามีคนที่กำลังจะแบบมีน้องมี baby อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะมีงานปาร์ตี้งานหนึ่งชื่อว่างาน shower นะคะ ตอนแรกครูณิชาก็แบบว่า เอ๊ะ shower อะไรแบบจะอาบน้ำให้เด็กเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเขาจะเรียกว่า baby shower นะคะ baby shower ก็คือเป็นงานที่เขาจัดเพื่อฉลองให้กับคนที่เป็นแม่นะกำลังจะมีลูกอย่างนี้นะคะ ก็คือคำว่า shower เนี่ยหมายความว่าให้มีคำอวยพรแบบ shower จริงๆ ถ้าจะแปลตามตัว shower ก็คือเหมือนอาบน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็หรือฝนตกแบบ shower อะไรเงี้ย แต่คำว่า shower ที่นี่นะคะ shower baby shower นะ ฟังดีๆคำศัพท์เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินนะคะ baby shower baby shower ก็คือการเป็นงานปาร์ตี้นะ เป็นงานปาร์ตี้ที่แบบว่าฉลองให้กับเด็กที่กำลังจะเกิดขึ้นมานะคะ baby shower ก็คือ shower ก็คือพรมนะ พรมคำอวยพร พรมความปรารถนาดี พรมอะไรต่างๆนะคะ ก็จะเป็นงานที่เขาให้คนที่เป็นแม่น่ะมานะ แล้วก็ฉลองให้คนนั้นนะคะ ตอนที่แรกครูณิชามาอเมริกาครั้งแรกเนาะ ก็แบบว่าได้ยินเขาพูดว่าจะจัด baby shower อะไรเงี้ยครูณิชาก็แบบว่าจะอาบน้ำให้เด็กเหรอ <laughs> คนละเรื่องเลยนะคะ แต่อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของคนอเมริกันนะคะ ไม่รู้ว่าประเทศอื่นจะมีเหมือนอเมริกาไหมนะคะ แต่ว่าอเมริกาจะจัด baby shower นะ baby shower ก็คือการฉลองนะคะ เด็กเบบีที่กำลังจะเกิดเนาะ แล้วก็ baby shower แล้วก็อีกอันหนึ่งเราจะมีได้ยินคำว่า bridal bridal ก็แปลว่าเจ้าสาวนะคะ bridal shower จะมีสองแบบเนาะที่อเมริกาจะเป็น bridal shower กับ baby shower นะคะ bridal คือคนที่กำลังจะแต่งงานเขาก็จะจัดงานเลี้ยงให้อะไรเงี้ย คนที่จะมาเขาก็จะซื้อของให้แบบเหมือนกำลังจะออกเรือนอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะซื้อของ bridal shower แล้วแต่นะคะ ให้กับเจ้าสาว ส่วน baby shower ก็จะซื้อเป็นชุดเด็กเป็น อะไรอะพวกของเครื่องใช้ข้าวของเครื่องใช้ที่เป็น baby นะคะ ซึ่งจะแตกต่างกับไทยเนาะเขาจะรู้แล้วว่าเออเพศไหนอะไรเงี้ยก็เตรียมซื้อของไว้นะคะ อย่างของอเมริกาเนี่ยจะมีห้องเด็กจะมีอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะการ คำศัพท์เหล่านี้นะคะ คือจำเป็นถ้าเกิดว่าคุณจะย้ายไปอยู่ที่ไหน หรือว่าพูดคุยกับคนประเทศอะไรอะไรแบบเนี้ยจะทำให้เราแบบถ้าเรารู้วัฒนธรรม เราจะได้เปรียบนะ ถ้าเรารู้วัฒนธรรมนะคะ เราจะได้เปรียบ เวลาที่เรามาแล้วเวลาเขาคุยกันคุยรู้เรื่องอ่ะตอนแรกครูณิชาก็ไม่เข้าใจว่าคำว่า shower คืออะไร baby shower คืออะไรนะคะ คืออย่างครูณิชาเราเพิ่งไปงานมานะคะ งาน baby shower นะคะ ของญาติในครอบครัวนะ ถ้าใครที่อยากจะได้ประโยคนะคะ ในการสื่อสารนะภาษาอังกฤษนะ โดยที่ไม่ต้องแบบว่าคิดเองแต่งเองนะครูณิชามีEnglish Shortcut นะคะ e-book นะ English Shortcut ทางลัดเก่งอังกฤษในชีวิตประจำวัน ที่คุณจะสามารถอ่านแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะทำไมมันถึงจำเป็นเหรอการที่เราจะแบบพูดสื่อสารนะ อย่างเมื่อตะกี้ครูณิชาไปนะ ไปที่งาน baby shower ครูณิชาเป็นคนเอเชียคนเดียว ที่อยู่นั่นนอกนั้นก็เป็นคนอเมริกันหมดเลยนะคะ แล้วก็ แต่ละคนก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยครูณิชา ถ้าเกิดว่าครูไม่รู้ภาษาอังกฤษนะ เราก็จะไปนั่งอยู่เฉยๆ ใครที่เคยเป็นบ้าง ไปนั่งแบบเวลามีงานปาร์ตี้งานอะไรแบบนี้นะ ก็ไปนั่งอยู่แบบ ตามมุมอะไรเงี้ย เพราะว่าเราไม่รู้จะคุยกับใครนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีความรู้ภาษาอังกฤษแล้วเราก็รู้ว่าเออประโยคนี้พูดยังไงนะคะ เราก็สามารถที่จะชวนเขาคุยได้ อย่างครูณิชาก็ไปชวนเขาคุยเลยนะ <laughs> ไม่ได้รู้จักแบบว่าหลายคนนะ เป็นน้องที่แบบว่ารู้จักกันห่างๆนะคะ แต่ว่าพอไปถึงก็เจอครอบครัวเขาเนี่ยครูณิชาก็ชวนเขาคุย เป็นคนชวนเขาคุย <laughs> เพราะว่าเรารู้ประโยคต่างๆ ใช่ไหมล่ะ เออเป็นยังไง โอ้ฉันชอบ your dress นะ I like your dress อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ชวนคุยไปนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเนี่ยแหละใครที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยนะคะ มาเอาอีบุ๊กของครูณิชาไปใช้นะ เพราะว่ามันจะมี ประโยคสำเร็จรูปอยู่แล้วนะคะ 1,500 กว่าประโยคเนาะให้คุณได้แบบว่าอ่านแล้วก็เอาไปพูดได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญจะมีคำแปลแล้วก็มีความหมายแล้วก็มีคำแปลกับความหมายอันเดียวกัน มีรูปประโยคแล้วก็มีความหมายแล้วก็มีการอ่านออกเสียงนะคะ คุณจะได้เอาไป speak ได้เลยนะคะ โอ้มาดึกเลยสวัสดีค่ะครูแม่ปิวครูแพรรี่สวัสดีนะคะ ไป baby shower มานะคะกำลังเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า คำว่า baby shower เนี่ยตอนแรกที่ครูณิชาได้รู้จักก็เป็นงงๆ เพราะว่า <laughs> ไม่เคยได้ยินคำว่า baby shower มาก่อน คิดว่าเขาจะอาบน้ำให้เด็กเหรออะไรเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้ว baby shower คืองานที่ปาร์ตี้ที่เขาจัดฉลองขึ้นมาให้กับคุณแม่ที่กำลังจะมีลูกนะคะ อันนี้เป็นวัฒนธรรมหลักเลยของสหรัฐอเมริกานะ คุณไม่แน่ใจว่าประเทศอื่นมีจัดกันมากไหมนะคะ แต่ว่าอเมริกาคือเป็นเรื่องที่ต้องฉลองนะคะแล้วก็กับคนที่กำลังจะแต่งงานเนาะเขาเรียกว่า bridal shower ก็คือฉลองให้กับคนที่กำลังจะเป็นเจ้าสาวอะไรแบบนี้นะคะครูแพรรี่ thank you ครูแพรรี่บอกว่า baby shower เนี่ยแปลว่าแบบ อาบน้ำด้วยของขวัญน่ะพรมน้ำพรมด้วยของขวัญด้วย blessing ด้วยคำอวยพรด้วยความรักอะไรแบบนี้นะคะ ฉลองให้กับแม่และลูกที่กำลังจะเกิดเนาะแล้วก็ภาษาอังกฤษเนี่ยพัฒนาได้นะคะ ภาษาอังกฤษพัฒนาได้เหมือนกันกับทุกทักษะของเรานะคะ แล้วก็อย่างที่บอกในเพจนี้นะครูณิชาก็จะสอนไว้มี trick มีเทคนิค มีเคล็ดลับต่างๆ ในการเก่งภาษาอังกฤษได้ไวเนาะแล้วก็ถ้าใครที่จำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษเร็วๆนะแล้วก็อยากจะแบบว่าในเรื่องของการสื่อสารอะไรเงี้ยนะคะ อะไรที่คุณติดอยู่นะทำไมพูดภาษาอังกฤษยังไม่ได้สักทีเรียนมาตั้งนานแล้ว แต่ยังพูดไม่ได้อะไรเงี้ยแต่จำเป็นต้องใช้ในเร็ววันนี้นะคะ ก็มาให้ครูช่วยได้นะครูจะปลดล็อกในเรื่องของการสื่อสารภาษาอังกฤษ speak English นะคะ speak English confidently นะคะพูดภาษาอังกฤษให้มั่นใจเนาะสำหรับหลายคนที่ยังติดอยู่ ไม่รู้ว่าจะพูดกับใคร ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง คือทำอะไรก็เก่งหมดเลยนะ แต่ว่ามาติดอยู่อย่างเดียวคือภาษาอังกฤษนี่แหละเราก็อยากจะได้สักทีนะคะอ๋อครูแพรรี่นะคะครูแพรรี่เป็นรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยครูแพรรี่บอกว่าตอนเรียนมหาลัยเห็นครูณิชาไปกับกลุ่มชาวต่างชาติตลอดเลยใช่แล้วค่ะ ถ้าเราอยากเก่งภาษาอะไรเราก็ต้องไปเฟีย <laughs> ไม่ใช่ไม่ต้องไปเฟียนะ ไปคลุกคลีไปอยู่ใกล้กับเขานะคะ โดยที่เราก็ยังไม่ได้ไม่ใช่นักเรียนแบบเด็กนอกใช่ไหมแต่เมื่อเราเห็นฝรั่งเราก็ต้องแบบว่าเข้าหานะคะ แล้วก็เขาเรียกว่า immerse yourself นะ I say it all the time immerse yourself คือจุ่มชุบตัวเองลงไปกับสิ่งที่เราอยากจะเก่งนะคะ ก็คือไปแวดล้อมตัวเองกับภาษานั้นๆ ที่เราอยากจะเก่งนะคะครูณิชาเรียนมหาลัยที่มหาสารคาม ก็มีฝรั่งมาก็ไปคุยไปช่วยงานไปอะไรเงี้ยคือ แล้วผลลัพธ์มันก็เกิดแบบนี้นะคะ เราก็มีคอร์สที่ครูจะเป็นที่ปรึกษาให้นะคะในอันนี้เป็นคอร์สออนไลน์นะเรียนตอนไหนก็ได้ฝึกตอนไหนก็ได้นะคะ ซึ่งครูจะคอยเข้าไปดูให้นะคะ ว่าสำเนียงคุณเป็นยังไงคุณพูดแบบไหนนะคะ อันนี้ชื่อคอร์สว่าพูดอังกฤษได้ง่ายสำหรับมือใหม่นะคะ Easy English for Beginner นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ beginner แต่คุณอยากจะปรับสำเนียงอ่ะก็เข้ามาเจอกันได้นะครูมีเทคนิคมีบทเนื้อหาบทเรียนดีๆนะคะ ในคอร์สนั้นไว้ให้ด้วยเนาะและพิเศษถ้าใครที่ลงเรียนคอร์สไหนก็ตามนะคะ คุณจะได้รับอีบุ๊กของครูณิชาไปฟรีทันทีนะคะ มูลค่าถึง 2,000 กว่าบาทนะอีบุ๊ก2ชุดที่ครูให้อยู่ตอนนี้นะคะ หรือถ้าใครที่ยังไม่อยากเรียนคอร์สอ่ะก็รับอีบุ๊กไปเรียนเฉยๆก็ได้นะคะอีบุ๊กรวมคำศัพท์ เอ้ยไม่ใช่ รวมประโยคนะ รวมประโยคสำเร็จรูปถึง 1,500 กว่าประโยคนะคะ English Shortcut ทางลัดเก่งอังกฤษในชีวิตประจำวันนะ เอาไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ครูให้โบนัสเป็นอีบุ๊กอีกชุดหนึ่งรวมคำศัพท์ที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันนะคะ โอเค ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาได้ที่ Line @kru NICHAA นะคะ KRU มีแอดนำหน้าก่อน @KRUNICHAA นะคะ มีแอดนำหน้าแล้วก็มี A 2 ตัวด้านหลังนะคะ ก็พูดคุยทักทายกันได้ครูมีโปรโมชั่นให้ถ้าใครที่แอดไลน์มานะคะ Alright คุณสมพงศ์บอกว่า every day I can speak English step by step good นะคะ good step by step อันนี้แหละ step by step ยังจะดีกว่าไม่ step เลยนะคะ step by step พี่สมพงศ์จะแปลให้เพื่อนๆฟังพี่สมพงศ์พูดว่า every day I can speak English step by step นะคะ ทุกๆวันก็เริ่มก็ฝึกก็พูดภาษาอังกฤษได้ทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นไป step by step นะคะ แต่หลายๆคนเคยบอกว่าอยากจะพูดได้อยากจะพูดได้ แต่ไม่ step สักที <laughs> ไม่ก้าวแรกนะคะ ไม่เริ่มต้น คุณก็เขาเรียกว่าอะไร มันก็จะ delay นะ การที่คุณจะพูดได้ การที่คุณจะเก่งขึ้นก็จะช้าไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครูณิชานะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรหรือว่าอยากพูดคุยก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้า ให้ดูเทสลาอีกครั้งหนึ่งดูสวยไหมคะวิโฆษณาให้เขาด้วยอ่ะ <laughs> ปิดประตูปิดประตู <laughs> นะคะ เป็นรถที่นั่งสบายมาก นี่ แล้วก็ประตูนี้นะคะ เขาจะเรียกว่า Falcon Wing Falcon Wing นะคะ เปิดปุ๊บขึ้นลงนะคะ ดีมากๆเลยเพื่อนๆ ก็นะคะ วันนี้มาทักทายเขาเรียกว่าอะไรนะ ในคืนวันหยุดสบายๆนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดี เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้า This is ครูณิชา Academy. Stay happy and healthy. Bye bye.